ฝึกลูกนอนยาว จุดนี้พีคมากนะคะเนาะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
คำที่ว่านอนหลับยาวคือจะต้องนอนนานเนาะคืนนึงเนี่ยประมาณหกชั่วโมงขึ้นไป หกถึงแปด ชั่วโมงหรือว่าอภิชาตบุตรนะคะบางคนคือนอนได้ถึงสิบชั่วโมงเพราะฉะนั้นคือแล้วแต่แล้วก็เลิกมื้อดึกนะคะควรที่จะเลิกก็คือตั้งแต่ห้าทุ่มเป็นต้นไปไม่มีนมให้ลูกกินยันเช้าเอออะไรแบบนี้นะคะเนาะจะต้องบอกว่าน้องเด็กบางคนนะฝึกง่ายสามวันรู้เรื่องบางคนเจ็ดวันรู้เรื่องบางคนสิบวันรู้เรื่องบางคนสิบสี่วันรู้เรื่องการฝึกลูกนอนยาวเนี่ยมันได้ประโยชน์เยอะมากเลยหนึ่งคือเวลาที่ลูกนอนยาว growth hormone ลูกหลั่งภาษาไทยก็คือว่าเป็นฮอร์โมนที่ใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตเป็นฮอร์โมนที่ใช้ในเรื่องของการซ่อมแซมสมองนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าลูกของคุณแม่สามารถที่จะนอนยาวได้ไม่มีการถูกรบกวนขณะที่ลูกนอนยาวตอนกลางคืนคุณแม่จะเจอว่าหนึ่งนะคะลูกสดชื่นอารมณ์ดีแจ่มใส เล่นก็เต็มที่นะคะฝึกพัฒนาการก็พัฒนาการดีเต็มที่จะฝึกให้ลูกเลิกกินนมตอนกลางคืนฝึกลูกกินข้าวทุกอย่างคือเต็มที่คือได้หมดเลยฝึกลูกนอนยาวนะคะลูกก็จะนอนหลับได้ดีพอลูกนอนหลับได้ดีลูกก็ไม่ตื่นมากินนมพอลูกไม่กินนมใช่ไหมคะก็ไม่มีนมนะคะแช่อยู่ในปากของลูกพอไม่มีนมแช่อยู่ในปากของลูกนะคะก็จะลดอุบัติการที่การเกิดฟันผุนะคะพอในส่วนของการที่ลูกนะคะไม่ได้กินนมตอนกลางคืนกระเพาะเนี่ยค่ะก็คือว่าไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องตื่นเช้าขึ้นมานะคะลูกก็จะหิวอ่ำหายพอป้อนข้าวคุณแม่ก็จะเจอว่าลูกอ่ำหาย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 หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือมันมีแต่ผลดีทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะเนาะในส่วนของตัวของคุณแม่เองก็จะเจอว่าเวลาที่ลูกหลับได้เราก็ทำอะไรได้ง่ายมากขึ้นเราก็มีเวลาที่จะนอนได้ในส่วนของการที่เราจะฝึกลูกนอนยาวขึ้นกับเงื่อนไขนั้นก็คือว่าหนึ่งถ้าเราอ่ะจะฝึกในช่วง สี่ถึงหก เดือนนี้นะคะลูกเราจะต้องเป็นเด็กที่คลอดครบกำหนดจะต้องคลอดตั้งแต่อายุครรภ์สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองน่ะสามารถที่จะฝึกให้ลูกนอนยาวได้สองคือพัฒนาการลูกคือจะต้องเป็นไปตามที่เขาควรที่จะเป็นนะน้ำหนักส่วนสูงเขาก็ควรที่จะเป็นไปตามที่เขาควรที่จะเป็นยกตัวอย่างเช่นสี่เดือนน้ำหนักตัวควรที่จะเพิ่มเป็นสองเท่าของน้ำหนักตัวเมื่อแรกเกิดนะคะเนาะเออถ้าแบบนี้ค่ะลูกน้ำหนักตัวขึ้นดีคลอดครบกำหนดเนาะไม่มีโรคประจำตัวอะไรไม่ได้นอนแอดมิดโรงพยาบาลบ่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะมันก็คือเป็นช่วงจังหวะนะคะที่เหมาะมากๆสำหรับที่เรานะคะจะฝึกให้ลูกเริ่มในส่วนของการที่นอนยาวนะคะเนาะบอกว่าแม่แล้วถ้าลูกฉันน่ะสามเดือนกว่าๆหรือว่าสามเดือนนะคะลูกฉันนอนหลับยาวได้โดยที่แบบไม่ตื่นมากินนมตอนกลางคืนเลยจะอันตรายไหมคือจะต้องย้อนกลับมาดูถ้าสมมุติว่าลูกนอนหลับยาวได้แล้วลูกค่ะตื่นมาสดชื่นแจ่มใสดีนะคะแล้วลูกอะค่ะน้ำหนักตัวขึ้นดีพัฒนาการตามเกณฑ์นะคะทุกอย่างมันโอเคดีแนวโน้มเป็นไปทางที่ดีเลยเราจะสามารถฝึกให้ลูกนอนยาวเกินกว่านี้ก็ได้แต่ว่าโดยทั่วไปคือจะอยู่ที่ช่วงอายุ สี่ถึงหก เดือน อ่ะทีนี้นะคะเวลาที่เราจะเริ่มฝึกลูกนอนยาวอันดับแรกเราคุยกับลูกก่อนเลยนะคะคุยกับลูกเลยว่าลูกคะเดี๋ยวเรานะคะจะฝึกให้ตัวเองอะค่ะนอนยาวนะคะลูกในตอนกลางคืนคืนนี้จะไม่มีการกินนมนะหนูจะนอนแล้วก็เดี๋ยวแม่จะอยู่เป็นเพื่อนกับน้องนะคะจนถึงเช้านะอะไรแบบนี้คือเราคุยไปเลยนะคะถามว่าลูกรู้ไหมไม่รู้หรอกค่ะเขาไม่รู้หรอกแต่ว่าเขาอาจจะรับรู้นะคะผ่านเสียงแววตาความรู้สึกของคุณแม่นอกจากบอกกับลูกคุณแม่คือจะต้องบอกกับคุณสามีคนในบ้านป้าข้างบ้านด้วยนะคุณอย่าลืมไปบอกป้าข้างบ้านด้วยบอกว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ค่ะจะทำพิธีนะคะให้ลูกนะคะฝึกเลิกกินนมตอนกลางคืนขอขออภัยนะคุณพี่นะถ้าสมมุติว่าเสียงมันอาจจะแบบว่าไปรบกวนคุณพี่ข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะดิฉันกำลังจะฝึกให้ลูกนอนยาวนะคะอาจจะใช้ระยะเวลาแบบอาจจะได้ยินเสียงลูกร้องประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์หน่อยนะคุณพี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะบอกกล่าวเขานิดนึงนะคะเดี๋ยวเขาแบบว่าเฮ้ยเป็นอะไรลูกเธอเป็นอะไรอะอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะคือจะต้องจัดสภาพแวดล้อมอย่างที่แม่โบบอกคือเวลาที่เราจะฝึกลูกนอนยาวที่เก่าเวลาเดิมที่เก่าเวลาเดิมคิดอะไรไม่ออกคือที่เก่าเวลาเดิมเวลาที่จะฝึกอะไรลูกนะคะจะต้องให้มันเป็นสถานที่เดิมๆสถานที่เก่าๆคนฝึกเป็นคนเดิมๆนะคะอย่ามาเอ่อมีการแทรกสิ่งใหม่เข้ามาในช่วงที่เราจะฝึกอะไรลูกนะคะเพราะว่ามันจะทำให้กระบวนการการฝึกนะคะมันไม่ได้ตามที่เราต้องการที่จะเป็นนะคะที่เก่าเวลาเดิมนะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมต้องเอื้อตั้งแต่ในส่วนของมืดมืดเงียบสนิทนะคะหรือว่าอาจจะเปิดเพลงคลอเบาๆแล้วแต่คุณนะคะเพราะว่าเด็กแต่ละคนตอบสนองต่อการที่จะนอนหลับแตกต่างกันออกไปเด็กบางคนชอบเสียงไดร์เป่าผมเด็กบางคนชอบเสียงเครื่องซักผ้าครูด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 เด็กบางคนชอบฟังเพลงแบบกระตุ้นหรือเด็กบางคนชอบอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือคุณต้องดูนะคะว่าลูกของคุณเนี่ยค่ะตอบสนองต่อการนอนแบบไหนหรือว่าน้องเด็กบางคนคือแค่ปิดไฟแล้วเงียบทุกอย่างจบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันทีนี้นะคะในส่วนของการฝึกลูกนอนยาวอย่างน้อยๆเบสิกพื้นฐานต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยเจ็ดวันนะคะเพราะว่าการที่เราจะฝึกให้ลูกนอนยาวหรือว่าทำกิจวัตรหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรของลูกสักสิ่งสักอย่างต้องให้เวลากับลูกไม่ใช่ว่าแบบหักดิบปุ๊บแล้วลูกจะสามารถทำได้เลยทีนี้นะคะเราก็คือจะเข้าสู่ในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะเริ่มให้ลูกนอนยาวจริงๆแล้วนะคะเราจะแบ่งนะคะในส่วนของ step ของการฝึกลูกนอนยาวมาเป็นสามนะคะเป็นสามช่วงแบบนี้ แม่โบจะซอยย่อยแบบนี้นะคะนั่นก็คือว่าอ่ะพอลูกของคุณแม่นะคะอายุประมาณสักสี่ถึงหกเดือนหรือว่าถ้าแบบคุณแม่แบบเอาสบายใจก็หกเดือนก็ได้หกเดือนก็คือสามารถที่จะฝึกให้ลูกเริ่มนอนยาวได้สามวันแรกที่คุณแม่นะคะเริ่มฝึกลูกนอนยาวอันดับแรกเลยเซตเลยหนึ่งทุ่มพาลูกกินนมพาลูกกินนมแปรงฟันนอนเล่านิทานโอโอกล่อมนะคะเนาะจากนั้นนะคะในสามวันแรกหลังจากที่ลูกนอนไปปุ๊บนะคะด้วยที่ว่าเขาอ่ะเคยตื่นมากินนมบ่อยๆนะคะเนาะเขาก็อาจจะตื่นร้องนะคะเพื่อที่จะมาขอกินนมในสามวันแรกนี้นะคะพอจังหวะที่ลูกร้องไห้ตื่นขึ้นมาขอกินนมนะคะอันดับแรกคุณแม่ตั้งสติก่อนดูก่อนนะคะว่าลูกร้องร้องหิวนมจริงไหมหรือว่าร้องแค่แบบว่าบิดตัวนะคะเนาะอ่าถ้าสมมุติว่าลูกร้องแล้วร้องเกินนานเกินกว่าสามนาทีแล้วร้องแบบเยอะมากคุณแม่ก็คืออุ้มโอ คุณแม่อุ้มโอด้วยวิธีการต่างๆที่บ้านคุณแม่เคยทำยกตัวอย่างเช่นอาจจะอุ้มโอเดินนะคะหรือว่าอาจจะให้ดูดจุกเกาหลังนะคะหรืออะไรอย่างไรก็ได้หรือว่าแนบลูกไว้ที่อกนะคะเนาะอะไรอย่างไรก็ได้เพื่อที่ให้น้องค่ะเงียบสงบลงแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ได้พยายามทำและเกินโอ้โหนานมากแม่ลองมาเป็นร่วมแบบครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงนึงแล้วยังไม่หยุดในกรณีนี้คุณแม่เหลือบดูนาฬิกานิดนึงนะคะว่านาฬิกาข้างฝาบ้านเราเนี่ยค่ะมันเกินกว่าห้าทุ่มหรือยังถ้าสมมุติว่ายังไม่เกินกว่าห้าทุ่มนะคะอนุโลมให้คุณแม่นะคะสามารถให้ลูกกินนมได้ถ้ากินนมเต้าก็ให้ดูดเต้านะหรือว่าถ้ากินนมขวดก็ให้กินขวดแต่เงื่อนไขก็คือว่าให้กินเพียงแค่ยุติการร้องของลูกลงนะคะไม่ใช่ว่ากินเอาอิ่มกินเพื่อยุติการร้องของลูกลงพอลูกหยุดร้องนะคะจากนั้นก็คือพาลูกนอนแล้วก็พาลูกนอนแล้วจะได้กินอีกทีคือแบบตื่นเช้ามาตอนเช้าเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือสัญญาอะไรกับลูกไว้ต้องทำให้ได้ถ้าสมมุติว่าคืนนี้ไม่มีนมเดี๋ยวตื่นเช้าขึ้นมาถึงจะได้กินนมพอเช้าขึ้นมาปุ๊บลูกทำได้ชมเชยลูกทันทีหลังจากที่เรานะคะได้ฝึกลูกแล้วตอนเช้ามาปุ๊บนะคะอย่าไปดุอย่าไปเอ็ดอย่าไปว่าลูกนะคะเนาะให้ชมเชยให้แรงเสริมลูกไปเลยค่ะหนูเก่งมากเลยลูกเออเมื่อคืนอ่ะโหหนูแบบเนาะร้องแค่แป๊บเดียวเองหลังจากที่ดูดนมคุณแม่เสร็จหนูหลับได้หนูยอดเยี่ยมมากเลยเดี๋ยววันนี้เราทำกันอีกนะหนูนะเออเดี๋ยวหนูจะสามารถนอนหลับยาวได้สามวันแรกคุณแม่ทำแบบนี้ต่อมาวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกนะคะจะเป็น step ที่สองจะเป็นวันที่ฝึก step ที่สองในกรณีที่เรานะคะจะฝึก step ที่สองนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะลูกร้องให้คุณแม่ทำนะคะวิธีการอุ้มโปรบปลอบโออย่างไรก็ได้ที่คุณแม่สามารถทำให้ลูกยุติการร้องลงเกาหลังดูจุกหรืออะไรก็ได้แต่ไม่มีนมแล้วในช่วงวันที่สี่วันที่ห้าที่หกอุ้มโออย่างไรก็ได้ที่เป็นสไตล์ที่บ้านคุณแม่ทำแต่ไม่ให้มีการให้นมลูกแล้วเพราะว่าเราอะต้องการจะให้ฝึกลูกนะคะนอนยาวได้แล้วก็เลิกการกินนมตอนกลางคืนได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นวันที่สี่ ห้า หกนะคะโออย่างไรก็ได้ให้หลับแต่ไม่มีนมจะให้กินอีกทีคือตอนเช้าอันนี้คือวันที่สี่ ห้า หกต่อไปนะคะวันที่เจ็ด แปด เก้าจนวันต่อๆไปนะคะคือจะต้องบอกว่าน้องเด็กบางคนฝึกง่ายสามวันรู้เรื่องบางคนเจ็ดวันรู้เรื่องบางคนสิบวันรู้เรื่องบางคนสิบสี่วันรู้เรื่องถ้าสมมุติเป็น step ที่สามก็คือตั้งแต่วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบเป็นต้นไปลูกเขาก็คือจะร้องเหมือนเดิมทีนี้ในส่วนของการที่ลูกร้องเหมือนเดิมอะค่ะคุณแม่ค่ะทำเหมือนเดิมเลยปลอบเอ่อปลอบโอทำอย่างไรก็ได้ให้ลูกหยุดลงแต่ไม่ได้มีการอุ้มโอละเฮเฮกล่อมแล้วนะคุณแม่อาจจะแบบโอลูกนะคะโดยการที่โอแม่เข้าใจหนูนะเออแม่เดี๋ยวแม่จะอยู่เป็นเพื่อนกับหนูนะคะมันไม่มีนมลูกนะเดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวแม่จะนั่งอยู่เป็นเพื่อนหนูนะคะนั่งโยกตัวบนเก้าอี้โยกแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อที่ให้ลูกค่ะหลับไปนะคะเอออันนี้จะเป็น step ที่สามคือไม่มีนมไม่มีการเดินแล้วคือจะเอ่ออุ้มปลอบโอลูกไว้แนบอกนะคะเออถ้าเราฝึกแบบนี้ค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะลูกก็คือสามารถที่จะทำได้อย่างที่บอกบางคนสามวันทำได้บางคนห้าวันบางคนเจ็ดวันทำได้ทีนี้ในส่วนของการฝึกลูกนอนยาวคุณแม่บางคนเนาะอาจจะมีความรู้สึกว่าแม่แล้วถ้าลูกร้องเยอะมากๆเนี่ยมันจะเป็นการทำร้ายจิตใจลูกหรือไม่อะไรแบบนี้นะคะคือจะต้องบอกว่าการที่ลูกคุณแม่นะคะร้องเยอะๆจริงๆมันมีการศึกษาเนาะว่าไม่ได้เป็นการแบบทำร้ายสภาพจิตใจอะไรใดๆของลูกของคุณแม่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าเมื่อไหร่ที่เราฝึกได้นะคะมันก็คือจะเป็นประโยชน์ทั้งตัวลูกนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งตัวแม่แล้วก็เป็นประโยชน์ของคนในบ้านด้วยนะคะโอเคไหมโอเคไหม